องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือ อพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เดินหน้าปรับกลยุทธ์แพลตฟอร์มออฟไลน์สู่ออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ชวนไปสัมผัสกับประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ผ่านโครงการ Science Delivery by เอ็น เอส เอ็ม Season สอง วิทยาศาสตร์ส่งตรงถึงบ้าน สนุกสนานได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทาง Youtube NSM Thailand ได้ทุกวัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวว่า อพวช ยังคงพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในฐานะที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ จึงมุ่งมั่นส่งเสริมความรู้และแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคม ผ่านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมไปถึงนวัตกรรม แต่เมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องพฤติกรรมของผู้คนในสังคมจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนเข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ ซึ่งอพวช ยังคงเดินหน้าขยายโอกาสการเรียนรู้ผ่านโครงการดังกล่าว เพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในรูปแบบของออนไลน์ผ่านช่อง Youtube NSM Thailand ที่จะเน้นการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์สนุกสนาน สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วทุกมุมโลก ผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ก็สามารถที่จะเข้าถึงองค์ความรู้ในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงสามารถท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในรูปแบบของออนไลน์ได้อย่างทั่วถึงอีกด้วย ทางด้านของดอกเตอร์กนิกาเฉินรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวว่า อพวช มีการผลิตรายการใหม่ๆที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมากถึง สิบหก รายการ ที่มีทั้งความหลากหลายของเนื้อหารายการองค์ความรู้ทางด้านของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่อยู่รอบตัวโดยสามารถที่จะรับชมได้ในช่วงของ Work from Home หรือการเรียนออนไลน์ ได้หลากหลายรายการที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย อาทิรายการที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ จะมาบอกเล่าเรื่องราวในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ ผ่านรายการ Help Me Up และ Sport Hack รายการทำอาหาร Kitchen Science ที่ได้เชฟฟางณัฐพงษ์หน่อชูเวศมาร่วมปรุงสร้างสรรค์เมนูจานเด็ดคู่กับของดีของครัวไทยส่วนเยาวชนที่สงสัยในเรื่องราวต่างๆของวิทยาศาสตร์ และกำลังหาแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจ รวมทั้งกระตุ้นให้เยาวชนเกิดการเรียนรู้ ก็สามารถติดตามได้ผ่านรายการ NSM Family Club โดยได้น้องอาเธอร์และคุณแม่มาร่วมบอกเล่าเรื่องราววิทยาศาสตร์ง่ายๆภายในบ้านเป็นต้น ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Science Delivery by NSM Season สอง วิทยาศาสตร์ส่งตรงถึงบ้าน พร้อมเสิร์ฟความสนุกกับคลิปใหม่ๆในทุกๆวัน ได้ที่ช่อง Youtube NSM Thailand นอกจากนี้ยังสามารถติดตามสาระน่ารู้เรื่องราวดีๆ พร้อมกับกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมได้ที่ Facebook เว็บไซต์ Twitter ไลน์ ไอ จี และแอปพลิเคชัน TikTok NSM Thailand